Let's go!
เอาละครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Sunday Brunch วันนี้กับช่วง Lifestyle ครับ ไปเริ่มเรื่องแรกกันก่อนเลยครับ กับ เก้า สถานที่พักจาก เก้า ประเทศทั่วโลก ที่เขาบอกว่าในชีวิตนี้ห้ามพลาดเลย คุณประภาสีกตัญญูจะพาไปชมกันครับ
วันหยุดสุดสัปดาห์นี้คุณมีโปรแกรมไปเที่ยวที่ไหนหรือยังคะ สำนักข่าว บี บี ซี เขาได้รวบรวม เก้า โปรแกรมพักผ่อนสุดสำราญรอบโลก ที่น่าไปที่สุดสำหรับวันหยุดของคุณมาฝาก ถ้าพร้อมแล้วเราไปด้วยกันเลยค่ะ เริ่มโปรแกรมแรกที่พลาดไม่ได้สำหรับใครที่รักความสงบเงียบ และบรรยากาศอันแสนงามใต้ท้องทะเลสีคราม เพราะที่นี่คือโรงแรมมันตารีสอร์ทในประเทศแทนซาเนียทวีปแอฟริกาใต้ โรงแรมใต้น้ำที่มีห้องพักดำดิ่งลงไปในมหาสมุทรล้อมรอบด้วยกำแพงกระจก ให้คุณได้สัมผัสกับฝูงปลาและธรรมชาติใต้ท้องทะเลอย่างใกล้ชิด เหมือนอยู่ในอีกโลกหนึ่งเลยล่ะค่ะ โปรแกรม สอง เหมาะกับคนที่อยากนอนพักผ่อนบนต้นไม้ ต้องไปที่นิวซีแลนด์ โรงแรม Tree House and Hapuku Lodge ที่นี่มีบ้านพักสุดหรู ให้ความรู้สึกเหมือนตั้งอยู่บนต้นไม้ใหญ่ มองออกไปเห็นทัศนียภาพอันงดงามของธรรมชาติสุดลูกหูลูกตา แต่ถ้ายังอยากอินกับธรรมชาติให้มากกว่านี้อีก บี บี ซี ก็จัดให้ในโปรแกรม สาม ที่ Phinda Forest Lodge ประเทศแอฟริกาใต้ ที่นี่มีห้องพักสุดหรูให้เลือกหลากหลาย ทั้งหลังเล็กหลังใหญ่ ท่ามกลางพงไพรภายใต้ความเป็นส่วนตัว ให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสำราญ แวดล้อมไปด้วยพื้นป่าอันเขียวขจี ส่วนโปรแกรม สี่ เหมาะกับผู้ที่รักการผจญภัยโฟโกไอซ์แลนด์อิน ประเทศแคนาดา เป็นสถานที่ที่มีถึง หก ฤดูกาล ที่ปลายขอบโลก ติดกับแอตแลนติกเหนือ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Game of Thrones ยังไงอย่างนั้น ตามมาด้วยโปรแกรมที่ ห้า สำหรับผู้ที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศไปนอนในถ้ำ ต้องที่กามิราสู่ประเทศตุรกี ด้วยจำนวนห้องพัก สามสิบห้า ห้องที่ตกแต่งอย่างสวยงามตระการตา เน้นโครงสร้างดั้งเดิมแต่เพิ่มรายละเอียดในการออกแบบ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในถ้ำยุคหินที่แสนเวอร์วังอลังการอย่างที่สุด สำหรับโปรแกรมที่ หก เราจะบินไปที่ Sky Lodge Adventure Suite ในประเทศเปรู สถานที่พักผ่อนที่เหมาะกับคนชอบความท้าทาย เสี่ยงอันตรายเป็นที่สุด ด้วยห้องพักที่หน้าตาเหมือนแคปซูลกระจกใส ข้างหน้าผาหรือภูเขาที่สูงชันจากพื้นกว่า หนึ่งร้อย เมตร พักผ่อนไปตื่นเต้นกลัวตกไป งานนี้ไม่เหมาะกับคนกลัวความสูงค่ะ โปรแกรมที่ เจ็ด เหมาะกับคนโรแมนติกที่ชอบนอนนับดาว ชมแสงเหนือจากขั้วโลก ประเทศฟินแลนด์มีบริการโรงแรมที่มีห้องพักเป็นอิกลู ส่วนบนเพดานเป็นกระจกใส ให้คุณนอนชมและเพลิดเพลินกับความงามของแสงเหนือได้ตลอดทั้งคืน ส่วนโปรแกรมที่ แปด ไม่ไกลไม่ไกลจากเมืองไทย บินไปที่พม่า แต่บรรยากาศสุดแสนประทับใจ เพราะเป็นการล่องเรือเมียนมา Luxury Cruise ชมดินแดนประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ทั้งที่พัก อาหารและบริการ ประหนึ่งว่าเจาะเวลาหาอดีตไปในแหล่งอารยธรรมของลุ่มน้ำอิรวดีเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายด้วยโปรแกรมที่ เก้า กับประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมในดินแดนอาทิตย์อุทัย ที่โฮชิโนยะฟูจิ สถานที่พักอันแสนสบายใกล้กับภูเขาไฟฟูจิยาม่า การออกแบบของห้องพักที่นี่สวยงาม มีเอกลักษณ์และมีสีสันสดใส นอกจากนี้ยังมีแคมป์ไฟอันใหญ่สำหรับจุดให้ความอบอุ่นในยามกลางคืนอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือสถานที่พักผ่อน เก้า แบบ เก้า สไตล์จากทั่วโลก ที่เหมาะกับการชาร์จพลังงานในวันหยุดอย่างที่สุด รับรองว่าหากคุณได้ไปแล้ว จะประทับใจไม่รู้ลืมเลยล่ะค่ะ
และไปต่อกันที่มหานครนิวยอร์กเลยครับ คุณอัญชลีไพรีรักษ์จะพาไปชมกับร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุดที่มหานครนิวยอร์กมีอายุกว่า สองร้อย ปีจะเป็นอย่างไรและน่าลิ้มลองแค่ไหนติดตามเลยครับ
เดลโมนิโกสเป็นร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของมหานครนิวยอร์ก ก่อตั้งโดยสองพี่น้องจอห์นและปีเตอร์เดลโมนิโก สองพี่น้องตั้งใจเปิดร้านอาหาร และร้านแรกเปิดเมื่อปีคศหนึ่งแปดสองเจ็ด หรือประมาณพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ในชื่อร้านว่าเดลโมนิโกส เมื่อแรกเปิดร้านจำเป็นต้องย้ายหลายแห่ง แต่สุดท้ายก็มาลงเอยที่เลขที่ ยี่สิบสาม ถนนวิลเลียมสตรีท ย่านแมนฮัตตัน เปิดได้แค่เพียง สาม ปี ร้านก็โด่งดังเป็นที่รู้จัก และกลายเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของแมนฮัตตันนิวยอร์ก ตราบจนถึงบัดนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ปีแล้ว
New York, New York.
มีเสียงล่ำลือกันว่า ประตูทางเข้าของร้านเดลโมนิโกสเป็นชิ้นส่วนที่ถูกนำมาจากซากปรักหักพังของเมืองปอมเปอีอิตาลี เสียงซุบซิบนี้ไม่มีใครยืนยันได้ว่าจริงหรือไม่ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวมายืนถ่ายรูปที่หน้าประตูร้านนี้อยู่บ่อยๆ ส่วนเมนูขึ้นชื่อของร้านเดลโมนิโกสนั้นหนีไม่พ้นสเต็กเลิศรสอย่างเดลโมนิโกสเต็กที่นี่ย่างสเต็กได้อร่อยขั้นเทพ เป็นสูตรจำเพาะของร้านเป็นตำนานที่ใครก็ทำได้ไม่เหมือน นอกจากนี้แล้วเมนูเด็ดของร้านนี้ยังได้แก่อาหารเช้า ที่มีชื่อเรียกว่า Egg Benedict หรือว่าไข่ลวกในน้ำ รับประทานกับขนมปัง แฮม ราดด้วยซอสฮอลันเดส แล้วเสิร์ฟคู่กับสลัดผักหวานสด พร้อมกับมันฝรั่งอบหอมกรุ่น ว่ากันว่าเมนูอาหารเช้าขึ้นชื่อจานนี้ ร้านเดลโมนิโกสทำได้อร่อยที่สุด เพราะมีสูตรของตัวเองที่เลื่องลือ อาหารของร้านนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นต้นแบบของการทานอาหารหรูหราของชาวนิวยอร์ก นอกจากนี้แล้วร้านเดลโมนิโกสยังเป็นร้านอาหารของอเมริกันร้านแรกที่แยกเมนูไวน์ออกจากเมนูอาหารด้วย ส่วนลูกค้าคนสำคัญสำคัญของร้านเดลโมนิโกสก็มีมากมายนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็น ทีโอดอร์ รูสเวลต์ อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐ มาร์ค ทเวน นักเขียนนักคิดชื่อดัง ลิเลียน ลัสเซล นักแสดงสาวชื่อดังแห่งยุค หนึ่งพันเก้าร้อย ชาลส์ ดิกกินส์ นักประพันธ์ชาวอังกฤษ ผู้เขียน ออลิเวอร์ ทวิสต์ ออสการ์ ไวลด์ ซึ่งเป็นนักเขียนและกวีคนสำคัญของชาวไอริช รวมถึงเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดที่สอง เจ้าชายหนุ่มรูปงามแห่งจักรวรรดิอังกฤษ ซึ่งณตอนนั้นคือว่าที่กษัตริย์องค์ต่อไปของราชวงศ์อังกฤษ เจ พี มอร์แกน อภิมหาเศรษฐีชาวสหรัฐ ก็ชอบแวะมาที่เดลมอนิโกส ไปจนถึงนิโคลายเทสลา นักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง บุคคลสำคัญของโลกเหล่านี้มาที่เดลมอนิโกสกันเป็นประจำ
ยังอยู่กันที่เรื่องอาหารนะครับ แต่ไปดูเทรนด์อาหารยอดฮิตในปี สองพันสิบหก ที่มีการแชร์ภาพชิมก่อนแชร์ แชร์ก่อนชิมกันมากที่สุด เรื่องนี้ติดตามจากคุณวัฒนพงศ์วิชัยยะครับ
ในยุคของโลกออนไลน์อย่างทุกวันนี้ แม้แต่การรับประทานอาหารก็ไม่ใช่แค่กินอิ่มแล้วจบกัน แต่ก่อนชิมต้องแชะ แชร์ก่อนอีกด้วย นี่คือ ห้า สุดยอดเทรนด์อาหารสุดฮิต ที่โลกออนไลน์แชร์ว่อนไป กดไลค์ให้เป็นล้าน เรียกว่าเป็นกระแส viral food ที่กำลังมาแรงเลยล่ะครับ อันดับหนึ่งตกเป็นของเครื่องดื่มหน้าตาน่ารักที่ชื่อว่า Crazy Milkshakes ที่มีต้นกำเนิดมาจากร้าน Black Tap Burger Bar ในมหานครนิวยอร์กของสหรัฐ ความพิเศษของมันคือเป็นมิลเชคแนวใหม่ ที่คุณสามารถเลือกส่วนผสมได้เองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลต โอริโอ หรือช็อกโกแลตบาร์อื่นๆ แล้วนำมาปั่นรวมกับไอศครีมรสชาติที่คุณโปรดปราน ด้านข้างแก้วยังเพิ่มความหวานด้วย frosting บางๆ ให้รสชาติหวานมัน ปิดท้ายด้วยท็อปปิ้งสุดอลังการที่ทำให้ความหวานซาบซ่านผ่านปลายลิ้นอย่างไม่รู้ลืม เรียกว่าทั้งรูปลักษณ์ สีสัน รสชาติ ล้วนสร้างความฮือฮาให้บรรดา New Yorker เป็นอย่างมาก จนคว้าอันดับหนึ่งไปครอง ส่วนอันดับ สอง คือเบเกิล อาหารธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เพราะนายสกอตโลซิโล เจ้าของร้านเบเกิลในเมืองบรุกลิน ได้เปลี่ยนขนมปังเบเกิลสีน้ำตาลหน้าตาและรสชาติแบบเดิมๆ ให้เป็นเบเกิลแนวใหม่ ที่มีสีรุ้งสดใสสวยงามไม่เหมือนใคร แถมยังทำให้คนดูเพลิดเพลินไปกับขั้นตอนการผลิต จนกลายเป็นเทรนด์อาหารสุดฮิตในโลกโซเชียล อันดับ สาม ได้แก่โดนัทสุดหรูหราและราคาแพงที่สุดในโลก มีมากมายหลายแบบให้เลือกรับประทานได้ตามอัธยาศัยและเงินในกระเป๋า ทั้งโดนัทโรยเกล็ดทองคำ ยี่สิบสี่ เค ในย่านบรุกลิน โดนัทที่นำเบคอนเป็นส่วนประกอบจากโปแลนด์ รวมไปถึงโดนัทจากย่านเวสต์วิลเลจ นิวยอร์ก สนนราคาเริ่มต้นที่ สามร้อย บาทต่อชิ้น โพสต์ภาพลงโซเชียลเมื่อไหร่ ยอดแชร์ถล่มทลายเมื่อนั้น อันดับ สี่ เรียกได้ว่าเป็นไอศกรีมยอดนิยมประจำปีนี้ มาในรูปแบบแซนด์วิช จากร้าน The Sandwich Shop ในย่าน East Village นิวยอร์ก ที่ทุ่มเทไปกับการสร้างสรรค์แซนด์วิชไอศกรีม ที่รสชาติแสนอร่อย และมีรสชาติให้เลือกมากมาย โดยเชโรไอศครีมแซนด์วิช นำไอศครีมสารพัดรสชาติมาประกบขนมปังกรอบ หรือขนมปังเนื้อแน่นตามแต่ความชอบ เพิ่มรสหวานด้วยท็อปปิ้งเลิศรสที่มีให้เลือกสรรมากมาย ปิดท้ายด้วยอันดับ ห้า กับเครื่องดื่มสุขภาพแนวใหม่มาแรง ด้วยจุดเด่นที่แตกต่าง เช่นการผสมสุดพิเศษ ส่วนผสมที่ไม่เหมือนใคร ที่ขาดไม่ได้ คือสรรพคุณด้านสุขภาพ เช่น Golden Milk ของร้าน Moon Juice ในลอสแอนเจลิส หรือน้ำผลไม้ผสมสมุนไพร ที่ช่วยสร้างความสดชื่นและล้างพิษ ดื่มแล้วไม่ตกกระแส แถมสุขภาพดีอีกด้วย และนี่คือ ห้า อาหารสุดอินเทรนด์เวลานี้ ซึ่งแน่นอนว่ามาไวไปไว และจะมีอะไรใหม่ๆ มาให้เราอัปเดตอีกเสมอ ตามสไตล์โลกโซเชียลนั่นเองครับ
จากเรื่องอาหารอาหารไปที่ประเทศฝรั่งเศสกันต่อเลยครับ เพราะที่นั่นมีถนนสายหนึ่งครับที่ตัดผ่านกลางทะเล และในแต่ละวันจะถูกทะเลกลืนไป จนไม่สามารถสัญจรได้ ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณสันติสุขมารงศรีกันครับ
ชมถนนชวนระทึกในฝรั่งเศส ทอดยาวกลางอ่าว และจะถูกทะเลกลืนหายวันละสองครั้ง แถมกินเวลานาน ใครผ่านมาช่วงน้ำขึ้นหมดสิทธิ์ผ่าน ถนนเส้นนี้มีชื่อว่าปาเซ่ดูกัว มีระยะทางยาวประมาณ สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร เชื่อมเส้นทางระหว่างอ่าวเบอร์เนฟกับเกาะนัวมูติเย ทางฝั่งตะวันตกใกล้เมืองน็องในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งไม่เพียงแต่จะแปลกและมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนใครเท่านั้น แต่ถนนเส้นนี้ยังเรียกได้ว่าเป็นถนนสายหฤโหดอีกด้วย เว็บไซต์บอแพนด้านำมาเสนอเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เผยว่าในวันวันหนึ่งจะมีสองช่วงเวลาที่น้ำทะเลขึ้นสูงประมาณ สี่ เมตร ทำให้ถนนสายนี้จมอยู่ใต้ท้องทะเล และแน่นอนว่ามันอันตรายเกินกว่าจะสัญจรผ่านได้ ดังนั้นประชาชนจึงสามารถใช้ถนนเส้นนี้ได้ เฉพาะช่วงเวลาน้ำลดที่ถนนโผล่ขึ้นมาให้เห็น หรือมีน้ำท่วมเพียงตื้นๆเท่านั้น ซึ่งกินเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อวัน อย่างไรก็ดี ทั้งสองฝากถนนจะมีสัญญาณไฟบอกว่าขณะนั้นถนนปลอดภัยที่จะสัญจรผ่านหรือไม่ เพราะฉะนั้นหากใครอยากจะสัญจรผ่านถนนเส้นนี้ก็ต้องศึกษาน้ำขึ้นน้ำลงให้ดีๆ มิเช่นนั้นอาจต้องเสียเวลาไปติดแงก รอน้ำลดกันนานเลยทีเดียว
และก่อนจะจากกันวันนี้นะครับเรามีคำถามประจำสัปดาห์มาถามท่านผู้ชมกันครับคำถามคือใน เก้า สถานที่พักที่คุณห้ามพลาดในชีวิตนี้ คุณผู้ชมชอบที่ไหนมากที่สุดครับ ส่งคำตอบกันเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook Page ของทางรายการ Sunday Brunch ครับ เอาละครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวสนุกสนานทั้งหมดนะครับที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้กับรายการ Sunday Brunch ครับติดตามรับชมรายการ Sunday Brunch ได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์ สิบโมงครึ่งทาง newtv สิบแปด สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมดนุวัฒน์สาคริกต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ